สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาเดินตลาดค่ะ หาผัก หาวัตถุดิบไปเฮ็ดกับข้าวกันเนาะจ้า มื้อนี้แม่โจ้จะพาทำยำไข่ดาวจ้ายำไข่ดาวแซ่บๆนะคะ หรือว่า ยำไข่ดาวยางมะตูมจ้ะพี่น้อง แม่โจ้ก็หาผักซี่เนาะจ้ะ ผักซี่ผักตังสายเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมีต้นหอมด้วยเนาะค่ะ ซื้อผักหลายๆอย่างแล้วก็จะมีพริกเนาะค่ะพี่น้องเราไปใส่ยำเนาะ มะเขือเทศเนาะค่ะแล้วก็เป็นหอมใหญ่เนาะค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใส่ในมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เราจะใช้ไข่นะคะ ไข่เอาไปดาวเนาะพี่น้องทอดไข่ดาวแล้วก็จะมาเฮ็ดยำไข่ดาวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเราได้วัตถุดิบแล้วที่นี่ ได้ไข่อะไรเรียบร้อยนะคะบัดนี้จะไปซื้อน้ำยำเลยพี่น้องน้ำยำสำเร็จรูปนะคะ สำเร็จรูปตามร้านสะดวกซื้อเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องบางท่านก็ นี่ค่ะ รสดีน้ำยำเมนูยำเนาะค่ะง่ายๆพี่น้อง เราจะเพิ่มนิดเพิ่มน้อยก็ได้เนาะค่ะเนาะเป็นน้ำตาลเป็น พริกจินดาอะไรต่างๆเนาะค่ะ นี่ค่ะวัตถุดิบเราได้แล้วจ้ะพี่น้องที่นี่ ได้แล้วนะคะที่นี่เราจะไปล้างผักกันตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาผักไปล้างกันเลยจ้า ผักเนาะจ้ะที่แม่โจ้ต้องใส่เนาะสิไปล้างก่อนเนาะค่ะเป็นตังฉายเนาะจ้ะแล้วก็ต้นหอมแล้วก็จะมีหอมใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มะเขือเทศใหญ่นะคะ อ่าส่วนแตงกวากับอันผักกาดแก้วแม่โจ้ล้างเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะอยู่ในตู้เย็น อ่า ขณะที่เฮามายำมาหยัง อ่าแม่โจ้ก็สิ พาพี่น้องจัดเนาะค่ะก็สิว่าอันคือบ่มีเนาะค่ะเพราะว่าแม่โจ้ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ที่นี่ก่อนอื่นเราก็จะไปล้างผักก่อนเนาะค่ะเนาะ ล้างผักเสร็จแล้วเราจั่งสิไป ทำไข่ดาวเนาะค่ะเนาะเพื่อจะเอามาทำเมนู ยำไข่ดาวแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะไปกันเลยค่ะ ล้างผักกันจ้าแม่โจ้จะใส่น้ำส้มสายชูเนาะค่ะเนาะสามหยดใหญ่ๆไปเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำเนาะค่ะเนาะใส่น้ำลงไปแล้วเราก็จะได้เอาผักที่เราจะล้างเนาะค่ะเนาะ มาแช่ ในน้ำส้มสายชูเพื่อ ล้างสารเคมีต่างๆเนาะค่ะเนาะที่อยู่ในผักอาจจะมีสารตกค้างมีหยังเราก็แนมบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเราก็ เอาผักลงไปเลยแช่ในน้ำนะคะ ผักต่างๆที่เราจะใส่เนาะค่ะเนาะตั้งฉายต้นหอมเอ้ย เป็นมะเขือเทศเนาะค่ะตัดหัวนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเนาะค่ะ นี่ค่ะเราก็จะตัดให้เรียบร้อยเนาะค่ะแล้วเราก็แช่ ล้างจะได้เอาดินเอาหยังออกเนาะค่ะเนาะ ล้างให้สะอาดเนาะจ้ะพี่น้องมะเขือเทศใหญ่ ต้นหอมตังชายแล้วก็เป็นหัวหอมใหญ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเราจะแช่จักยี่สิบนาทีค่ะพี่น้องเราก็จะได้ล้างขึ้น ที่นี่แช่แล้วยี่สิบนาทีเราก็ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ล้างผ่านน้ำอีกจักสามน้ำเด้อพี่น้องเด้อเยอะๆไปเลยจะได้สะอาดเนาะค่ะเนาะ ล้างให้เรียบร้อยให้สะอาด ไร้สารตกค้างจะได้กินแบบสบายใจเนาะค่ะเนาะปลอดภัย ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องล้างเรียบร้อย ล้างผักเสร็จแล้วเราก็จะไป ทอดไข่ดาวเนาะค่ะเนาะ กลับมาวิธีต่างๆในพี่น้องทอดไข่ดาวเนาะค่ะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมดเจ็ดฟองเนาะค่ะพี่น้อง จะมีเคล็ดลับอยู่พี่น้องเนาะ การทอดไข่ดาวบ่ให้ น้ำมันกระเด็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ไข่กรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะแม่โจ้จะเติมเกลือลงไปเนาะจ้ะพี่น้องที่เห็นอยู่เนาะแม่โจ้เติมเกลือลงไปประมาณหยิบมือหน่อยๆล่ะค่ะ ค่ะพอน้ำมันเราร้อนนะคะเดือดแล้ว ทีนี้เราจะทำไข่ดาวกันเลยค่ะ ทอดทีละฟองเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ทอดน้ำมันเดือดร้อนเข้ากับ จัดการทอดไข่ดาวจะได้กรอบนอกนุ่มในอร่อยเนาะค่ะ เติมเกลือเด้อพี่น้องเด้อเคล็ดลับเนาะค่ะเนาะ ไม่ให้น้ำมันกระเด็นแล้วก็อ่าไข่จะบ่ติดกระทะเนาะจ้ะพี่น้อง ไข่บ่ติดกระทะเลยเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันต้อง ไฟต้องแรงนะคะ ไฟแรงนิดหน่อยนะคะบ่บ่บ่ได้แรงมากเนาะจ้ะค่อนข้างไฟแรงอ่าอยู่ระดับปานกลางแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไฟกลางเนาะจ้ะ นี่ค่ะบ่ติดเด้พี่น้องนี่ แม่โจ้ก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่เราได้แล้ว ฟองแรกนะคะไข่ดาวฟองแรกนี่ เนาะค่ะบ่ติดพี่น้องนะสวยงามนะคะกรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาทอด ไข่ดาวนะคะ ฟองที่สองเนาะพี่น้องนานน้ำมันบ่กระเด็นเด้จ้ะพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับง่ายๆเด้อจ้ะเด้อที่แม่บ้านหรือพ่อบ้านควรรู้นะคะบางท่านอ่า ก็จะสงสัยว่าอันบางครั้งเราทอดอัน ไข่คือน้ำมันกระเด็นอิหยังต่างๆเนาะค่ะหรืออาจจะติดกระทงกระทะเนาะ นี่ค่ะให้เติมเกลือลงไปเด้อพี่น้องยุบมือหนึ่งนี่ล่ะนิ้วโป้งนิ้วชี้เราหยิบ หยิบมือหนึ่งหน่อยๆเรานี่ล่ะ เราใส่ขณะที่เอ่อน้ำมันยังบ่ร้อนเนาะพี่น้องเนาะพอเราเทน้ำมันไปสักพักเราก็ใส่เติมเกลือลงไปเลยเนาะจ้ะ นี่จะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสุกแล้วเห็นบ่พี่น้องกรอบนอกนุ่มในเด้กำลังเป็นไข่ยางมะตูมพอดีๆนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เอามายำอร่อย นี่ค่ะแม่โจ้ได้ก็จะทอดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะทอดไข่ดาวไปเรื่อยๆนี่ฟองที่สามแล้วเนาะค่ะ น่าเห็นบ่ค่ะบ่ติดค่ะบ่ติดกระทะเนาะจ้ะน้ำมันก็บ่กระเด็นเนาะ ให้พี่น้อง เบิ่งเพลินๆเนาะจ้ะนี่ทอด อีกจักสองหน่วยเนาะค่ะก็จะครบแล้วเนาะเจ็ดฟองเนาะค่ะเนาะ น้ำมันเดือดปุ๊บๆพอดีล่ะจะเอาไฟกลางนี่กำลังดีเนาะจ้ะเนาะไฟกลาง ค่ะพี่น้องนี่ไข่ดาวที่แม่โจ้พาพี่พาน้องไปทอดเนาะค่ะเนาะ ที่แม่โจ้ได้กล่าวข้างต้นคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะทำไข่ดาวไม่ให้ติดกระทะนะคะมีเคล็ดลับ ก็คือใส่เกลือเด้อจ้ะพี่น้องที่แม่โจ้กล่าวไปข้างต้นคลิปเนาะค่ะเนาะ เอาเกลือโรยไปสักประมาณหยิบมือหนึ่งนี่เนาะพี่น้องบ่ต้องหลายเด้อค่ะเด้อ ประมาณหยิบหยิบได้น้อยเนาะค่ะเนาะกะเอาเนาะ กะว่าเออ น่าจะได้แล้วหยิบมือประมาณอย่างสี่ละค่ะเราก็โรยลงไปเนาะ ในช่วงที่ว่าน้ำมันยังบ่ร้อนเนาะจ้ะเนาะ ที่แม่โจ้ทอดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะไข่ดาวก็บ่ติดเด้เนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ สวยงามนะคะกรอบนอกนุ่มในเนาะ พร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วที่จะทำยำไข่ดาวแซ่บๆแบบง่ายๆแบบบ้านๆเนาะค่ะสไตล์แม่โจ้เนาะค่ะเนาะคนบ้านนอกคนบ้านๆทำมาหากินไกลบ้านนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะพี่น้องค่ะ มาเฮามาลงมือ แม่โจ้จะพาหั่นผักก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็จะใส่ต้นหอมไปด้วยนะคะเพื่อความ สวยงามและหอมนะคะ ตั้งฉายเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้นหอมเนาะมา บางท่านเขาเจ้าก็ใส่หอมแขกด้วยพี่น้อง แล้วแต่ แล้วแต่พี่ๆน้องๆชอบเลยเนาะจ้ะเนาะเฮาชอบแต่เฮาก็ใส่เนาะ แม่โจ้ก็ได้มาเป็น หอมใหญ่ล่ะจ้ะพี่น้องได้เป็นหอมใหญ่เนาะ หอมใหญ่ก็จะใส่ประมาณสักหัวหนึ่งเลยเนาะจ้ะ ประมาณ มาแม่โจ้กินผักเก่งด้วย <laughs> กินผักนะคะมีเกลือแร่นะคะบำรุงร่างกายเสริมสร้าง ภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนาะพี่น้องผักได้เฮาก็กินโลดเนาะพี่น้องเนาะล้างให้สะอาดก็โอเคแล้วเนาะจ้ะ ผักบำรุงร่างกายต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะแม่โจ้ก็จะใส่จานไว้ก่อนเนาะจ้ะ ที่นี่ก็จะหั่น หอมใหญ่กันเลยเนาะจ้ะเนาะ หอมใหญ่ก็จะใส่หัวเดียวก็พอละพี่น้อง นี่ค่ะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะเพราะว่าแม่โจ้ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะหั่นครึ่ง แล้วก็แฉลบแฉลบเลยเนาะค่ะมาชิ้นใหญ่ก็หั่นใหญ่พี่น้องจ้ะ แต่ส่วนมากก็หั่นชิ้นพอดีคำแหละเนาะจ้ะเนาะ หั่นชิ้นพอดีคำไปเลยเนาะค่ะ เฮ็ดแบบเมนูแซ่บๆพี่น้องคิดอยาก เพราะว่าเมนูตำก็ทำบ่อยแล้วเนาะจ้ะ เปลี่ยน เปลี่ยนอรรถรส <laughs> เปลี่ยนรสเปลี่ยนชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ที่นี่ก็เป็นมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศใหญ่นะคะ ใส่ลูกสองลูกกำลังดีจ้ะพี่น้อง เอาตามชอบเนาะ เพิ่มความสวยงามให้กับอาหารบนจานเราเนาะค่ะเนาะ จะแสบตาได้พี่น้องมัน <laughs> แม่โจจะหั่นมะนาวไว้บ้างเนาะค่ะ เพื่อได้ใส่เนาะ แต่ว่ายำ ยำก็จะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วแหละเนาะค่ะ ยำสำเร็จรูปพี่น้องง่ายๆเลยเนาะจ้ะเนาะ ประหยัดเวลาเราด้วยเนาะค่ะเนาะ ทีนี้แม่โจ้ก็อนุญาตวางนะคะ วางใส่จานใส่ชามเราจะได้ไปทำน้ำยำกันเนาะค่ะ ก็ทำคล้ายๆยำไข่ต้มล่ะพี่น้องที่แม่โจ้ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ เป็นยำไข่ต้มเนาะจ้ะ ก็แซ่บไปอีกแบบจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนอรรถรสเนาะ เปลี่ยนอรรถรสจ้า ที่นี่แม่โจ้จะพาพี่พาน้องตัด เอ่อ ตัดอันนี้ค่ะ ให้เนาะ เราจะหั่นครึ่งนะคะ ไว้ ไว้ยำง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หั่นหอมเราก็แสบตา แม่โจ้จะพาตัดอันนี้เนาะค่ะ เราก็จังสิได้ยำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ กรรไกรเฮาไว้ใช้ทำอาหารอยู่แล้วเนาะค่ะ ตัดครึ่งไปเลยนี่ค่ะ ไข่ดาวกรอบนอกนุ่มในพี่น้อง นี่แม่โจ้หั่นครึ่งเนาะค่ะ หั่นครึ่งนะคะ แบบนี้ไปเลยนะคะ แม่โจ้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ล้างมือเรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อ ทำอาหารก็ต้องสะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ ไข่ดาวเยิ้มพี่น้องตาแซ่บแท้ นี่นะคะ ว้าว ยำไข่ยางมะตูมวางสิติพี่น้องเนาะ นี่ลูกสาวชอบนะคะ ไข่ยางมะตูม อันนี้ อันนี้ไปทางสุกนะคะ ยำไข่ดาวยางมะตูมวางสิเนาะพี่น้อง มันเป็นยางมะตูมอีหลีไหม <laughs> นี่ค่ะ โอ้แต่แซ่บแท้ สวยงามนะคะ สวยงามเป๊ะเวอร์นะคะ นี่ค่ะ เฮาเรียบร้อย เดี๋ยวแม่โจ้พาทำน้ำยำเนาะค่ะเนาะ เฮาจะได้ยำไข่ดาวยางมะตูมแซ่บๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องมาทำน้ำยำกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะเนาะ ละลายกับน้ำสุกนะคะ แล้วก็เราจะเทผงน้ำยำสำเร็จรูปลงไปเลยนะคะ ทำน้ำยำกันพี่น้อง น้ำยำเขาแตกตัวเนาะค่ะ ก็จะเพิ่มมะนาวไปอีกนะคะ เพิ่มมะนาวไปสักหน่อยเพิ่มความหอมนะคะ เราก็จะชิมรสเนาะพี่น้องแล้วแม่โจ้ก็ เพิ่มพริกจินดาแดงนะคะ ลงไปด้วยที่เราหั่นไว้เมื่อกี้เนาะค่ะ ก็จะชิมรสก่อน ถ้าเราชอบเราก็พอนะคะไม่ชอบเราก็ปรุงเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ สีสันสวยงาม เพราะว่าเขาจะปรุงมาแล้วเนาะค่ะน้ำยำอร่อยแล้ว เมื่อมันได้แล้วนะคะแม่โจ้ว่ามันได้แล้วนะคะ เราก็จะเติม นี่ค่ะส่วนผสมต่างๆนะคะที่เราหั่นไว้เนาะค่ะ เป็นต้นหอมตังฉายแล้วก็หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำยำพี่น้องแซ่บๆ แซ่บๆนัวๆนะจ๊ะ หอมจ้ะพี่น้อง หอมอร่อยแซ่บนัว เพิ่มความสวยด้วยพริกจินดาแดงเนาะค่ะ ว้าว แม่โจ้ก็ได้จัดผักไว้แล้วนะคะเป็นผักกาดแก้วกับแตงกวานะคะ เราก็จะไปราดน้ำยำนะคะใส่ ไข่ดาวนะคะใส่ไข่ดาว เยิ้มๆของเรานะคะไข่ดาวยางมะตูมเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะน้ำยำของเฮาพี่น้องจ้ะตาแซ่บปะ ยั่วๆเลยค่ะ ไปค่ะแม่เนาะแม่พี่น้องค่ะแม่โจ้จะพา ราดน้ำยำนะคะ ไข่ดาวยางมะตูมของเราค่ะไปราดน้ำยำกันค่ะพี่น้อง พี่น้องแม่โจ้ได้จัดจานเรียบร้อยค่ะ มีแตงกวาสวยๆจ้ากรอบๆนี่ค่ะแล้วก็มีผักสลัดแก้วพี่น้องมา ราดลงไปเลยนะคะนี่น้ำยำของเรานะคะ น้ำยำแซ่บของเรานะคะ ค่ะแม่โจ้จะราดน้ำยำเลยค่ะพี่น้องนี่น้ำยำแซ่บๆเฮานะคะ พร้อมแล้วจ้า ราดน้ำยำไปเลยจ้า ไข่ดาวเยิ้มๆของเราจ้ายำไข่ดาวเยิ้มๆจ้า แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ไม่ได้แซ่บอย่างเดียวนะคะ สวยงามด้วยนะคะ <laughs> ไม่ได้แซ่บอย่างเดียวนะคะ สวยงามด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลย เพราะว่าเรา คลุกเคล้าให้เรียบร้อยค่ะ อร่อยและสวยด้วยนะคะ สวยและอร่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องมาเด้อแซ่บๆน้ำกัน นี่ค่ะ จะก็ประดับเข้าไปอีกเนาะค่ะ ประดับเข้าไปอีกเลย สวยงามทีเดียว ผักสีเขียวเราด้วยก็ดีนะครับนะ พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะน่าทานบ่จ้าพี่น้อง น่าทานไหมคะ ยำไข่ดาวค่ะ เมนูง่ายๆยำไข่ดาวนะคะ ยำไข่ดาวแซ่บๆจ้าพี่น้อง แซ่บๆเลยไข่ดาวเยิ้มๆเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นยำไข่ดาวเยิ้มๆแซ่บๆนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ พี่น้อง ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจเนาะค่ะ มาทานยำไข่ดาวแซ่บๆกับแม่โจ้เลยนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องทำกินง่ายๆที่บ้านนะคะ อร่อยด้วยนะคะทำง่ายอร่อยด้วยเนาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาส่งกำลังใจให้แม่โจ้นะคะ มื้อนี้ยำไข่ดาวเนาะค่ะแม่โจ้ก็สิใส่ชื่อว่ายำไข่ดาวยางมะตูมเนาะพี่น้องนี่ยังเยิ้มๆอยู่เลยเนาะจ้ะ วันนี้เมนูง่ายๆยำไข่ดาวยางมะตูมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟจ้า เมนูแซ่บๆพี่น้องคิดอยากอะสามารถทำทานได้เด้อจ้ะเด้อทำกินที่บ้านได้นะคะ อร่อยอร่อยง่ายๆเลยจ้า เมนูแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เมนูแซ่บๆน้ำลายไหลกันเลยทีเดียวนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้ในเด้อค่ะ ยำไข่ดาวยางมะตูมแซ่บๆจ้า ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆจ้า ขอบพระคุณค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ฝากคลิปต่อไปของแม่โจ้ด้วยนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย